สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพทที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับ Haval Jolion คันนี้เลยค่ะ รถคันนี้ลูกค้านำเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นโช้คฝากระโปรงหน้าค่ะ ในส่วนของภายในรถนะคะ ลูกค้าเพิ่มเป็นฟิล์มกันรอยภายในตรง rose gold นะคะ แถบ rose gold ตรงนี้ แล้วก็มีฟิล์มกันรอยตรงคอนโซลเกียร์ด้านนู้นค่ะ ส่วนการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะมี สี่ ฟังก์ชันการใช้งานด้วยกัน ฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับ คือปุ่มนี้นะคะ เราสามารถทำได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดฝาท้ายด้วยการกดแช่แบบนี้นะคะ ตรงฝาท้ายด้านหลังนะคะ เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายด้วยการกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบอันนี้ไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่อมานะคะ จะเป็นการสั่งเปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะคะ ด้วยการกดแช่ไปที่ปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งปิดฝาท้ายด้วยรีโมทอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะ จะเป็น Kick Sensor ฟังก์ชันเท้าเตะนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดฝาท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะปิดฝาท้ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานฝาท้ายไฟฟ้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSPRO เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ